สวัสดีครับทุกคนก็หลังจากที่มีการปล่อยภาพ teaser นะครับผมตัวอย่างใหม่ล่าสุดของเจ้า Godzilla Minus One ไปนะครับหรือว่า Godzilla ตัวใหม่ล่าสุดของปีนี้นะครับทุกคนปี 2023 นั่นเองนะครับผมที่จะเข้าฉายภายในประเทศญี่ปุ่นนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมแล้วก็ที่จริงนะครับผมตัวอย่างก็เพิ่งปล่อยมาเมื่อวานนะครับผมสำหรับเจ้า Godzilla Minus One ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นภาพเล็กๆน้อยๆนะครับที่ปล่อยมาใน teaser นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมโอ้โหมาแล้วครับทุกคนไม่ทันไรนะครับผมความไวเป็นของลุงบันไดจริงๆนะครับผมก็ทาง Sh Monster Art นะครับผมก็ได้ทำการปล่อยนะครับผมเจ้าของเล่นตัวนี้ออกมานะครับทุกคนให้จับจองกันเป็นเจ้าของแล้วนะครับก็คือเจ้า Godzilla Minus One นั่นเองนะครับหรือว่าเจ้า Godzilla 2023 ตัวข้างหลังผมเลยนะครับเป็นงานของ Sh Monster Art นะครับผมก็เราเห็นได้ว่าตัวโมเดลเนี่ยก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าตัวโมเดลมันจะมีลักษณะประมาณไหนกันบ้างนะครับผมไปเราไปดูกันนะครับผมนี่เลยนะครับผม Godzilla Minus One นะครับ 2023 นะซึ่ง Sh Monster Art นะครับผมที่ผมไปดูในเว็บนะครับผมมันจะตั้งชื่อแค่ว่า Godzilla เฉยๆนะครับแล้วก็วงเล็บ 2023 จากเรื่อง Godzilla Minus One นั่นเองนะครับผมนะก็นี่เลยนะครับทุกคนดูกันที่ตัวโมเดลนะครับผมคือสวยมากนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าอันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชั่นตัว prototype นะครับผมก็ตอนที่ตัวงานออกมาจริงๆแล้วนะครับผมอาจจะไม่เป็นไปตามนี้นะครับอย่างเช่นฟันหรือตาอะไรอย่างนี้นะครับเพราะมันมีการผลิตเยอะนั่นเองนะครับแต่ทุกคนดูครับผมนี่คือดีไซน์แล้วก็การออกแบบของเจ้า Godzilla ตัวนี้นะครับผมซึ่งก็จะเหมือนกับทาง Godzilla The Rise นะครับผมแต่ว่ามันก็มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือจะเป็นครีบหลังนั่นเองนะครับทุกคนนะดูตัวดิตัวงานนี่คือสวยมากนะครับผมโอ้โหเห็นแล้วแบบอยากได้นะครับผมลงสีมาก็เป็นลักษณะที่แบบเป็นสีดำๆนะครับผมน่าจะเหมือนกับคลุกฝุ่นนะครับมีสีน้ำตาลแจมหน่อยๆนะครับก็อารมณ์แบบ Godzilla เฮเซอยู่เหมือนกันนะมีความรู้สึกแบบ Godzilla เฮเซนะครับแล้วก็ผสม The Rise นั่นแหละนะครับผมตัวบึกบึงตัวอ้วนนะครับผมแล้วก็ดูลักษณะของ detail ของตัวงานนะครับผมโอ้โหดูผมชอบขามากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตรงเท้ามันตรงนี้นะแล้วก็หน้าตาของมันนะครับผมสวยจริงนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมอีกจุดเด่นหลักหนึ่งก็คือนะครับผมครีบหลังของมันนั่นเองนะครับทุกคนดูดิโอ้โหครีบหลังคือแบบสวยมากนะครับผมคือแบบเป็นแบบปะการังเป็นแบบผสมระหว่างเฮเซกับมิลเลนเนียมนะครับผมแหลมๆแล้วก็การจัดวางการจัดเรียงนะครับผมจะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะแล้วก็นี่คือตัวเวลาตั้ง pose นะครับผมโอ้โห pose ท่าก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นภาพ pose แบบ Final War นะครับทุกคนนะซึ่งก็ตัวงานคือสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ทางลุงบันไดเนี่ยก็ทำข้อต่อมาค่อนข้างที่จะเนียนนะครับผมคือกลบเหมือนกลบหมดเลยนะครับผมตรงลำคอตรงอะไรนะเห็นไหมมันจะไม่ค่อยเห็นแบบเป็นข้อต่อนะครับทุกคนนะก็ถือว่าทำตัวงานมาได้เนียนมากๆนะซึ่งก็โอ้โหครีบหลังดูนี่คือเป็นครีบใหญ่มากเลยจนกระทั่งจะหลดหางเลยนะทุกคนนะก็ตัวนี้นะครับผมจะวางจำหน่ายนะครับผมในเดือน November 2023 หรือพฤศจิกายนนั่นเองนะครับผมก็คงจะเป็นช่วงหนังฉายนั่นเองนะครับผมแล้วก็ราคานะครับตรงนี้สำคัญเลยนะครับ 14,850 เยนนะครับหรือประมาณ 3-4 พันบาทนั่นเองนะครับผมราคาก็แอบโหดอยู่นะครับผมก็สำหรับพวกเราก็คิดว่าน่าจะโหดอยู่นะครับผมก็ใครอยากได้ตัวนี้ก็ลองไปหาดูตามกลุ่มซื้อขายนะครับหรือว่าร้านรับ pre-order ของเล่นต่างๆนะครับผมก็ไปหาซื้อกันได้นะครับสำหรับเจ้า Sh Monster Art Godzilla Minus One ตัวนี้นะครับทุกคนนะเท่มากครับผมสวยจัดเลยนะครับ